คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ FC ทุกคนสู่ channel สายบ้านส่งเฮียกันด้วยนะครับ มากลับไปอยู่กับแอด อีกคลิปครับ ก็ คลิปนี้เป็นคลิป เที่ยงเนาะ ก็วันนี้แอดมากับทุน500ครับ อยู่กับเกมโรม่า XO ครับ ก็ช่วงเวลาตอนนี้ก็ 11 โมงนิดๆละ ก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ ว้า แต่ก่อนจะไปกันยังไง มันจะ500 ซับแล้วเนาะ ช่วยๆกันอีกสักนิดนึงเนาะสักนิดสักหน่อย เราจะได้ก้าวไปพร้อมกันครับกับ500 ซับแรกนะ ไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เหมือนเดิมครับวันนี้แอดจะเปิด15เหมือนเดิมครับ auto turbo 10รอบครับไป ฮะ ก็ ยังไม่ได้หยิบยกเอาสูตรของ FC มาทำนะครับนะ เดี๋ยว ยังไงดีวะ เดี๋ยวจัดให้แล้วกันนะครับนะ แต่ตอนนี้มากับ ทุน500ก่อนแล้วกันครับมาสไตล์ โอ้ย มาไล่เป็นสไตล์แอดนะครับ <laughs> โอ้ย เหนื่อย เหลือเกินช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร อ่ะ ปิดเทอร์โบสักนิดแล้วครับไปต่อจ้า ขอต่อ15ก่อนนะครับนะ ลายมันยังไม่ค่อยสวยนะครับ ลองค่อยๆไล่ไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ รอลายสวยๆแล้วเราค่อยขยับกันแล้วกันไปจ้ะ อุ้ยซ้ำครับ โอ้โหโบนัสลงซะอย่างนั้น โอ้ย มาลงไวแท้ล่ะ แม่จะให้ขยับสัก30 4 5ก่อนก็ไม่ได้เนาะ อ่ะโอเคไหนๆก็มาแล้วครับไปดูกันว่าจะได้ฟันไหมนะ เพราะช่วงนี้เข้าโบนัสบ่อยมากเลยนะครับนะแต่ไม่ค่อยอยากจะให้ฟันนะไม่รู้ไปเลย อ่ะดาบคู่ครับจึ๊ก เอาแม่ mega win ครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับดาบแรกก็ได้ฟันเลยครับนะ มาดาบที่2ไปจ้าเอาดาบคู่อยู่อีกครับ จึ๊ก mega win อีกรอบ โอ้ย อะไรครับเนี่ย เรียบร้อยพอครับ แตกแล้ว <laughs> มา ไปต่อจ้ะอ๋อเอายังได้ดาบอยู่ครับ มาหลบแหมนึกว่าจะชึก เอ้เอาดินี่เอาดินี่เอาดินี่ดาบคู่สองรอบนะครับนะ ไปจ้ะเอาดาบเดียวครับ ชึก บิ๊กวิน อ่าฮะ สวนไหม เอายังไม่สวน ตายห่าแล้วครับแบบนี้ บักปะเนี่ย บักให้กูฟันปะเนี่ยดาบคู่อีกทีนึงครับ ชึกโอ้ยหลบแม่ตายห่าแล้ว <laughs> เอาวะเอาวะเอาวะวันนี้มันวะฟันมันเลยมึง ชึกหลบ กี่ดาบแล้ววะเนี่ย อ่ะไปต่อครับ บาสเจอโล่แล้วทีนี้ รู้เรื่อง เอ้ย มาจ้ะ รู้เรื่องครับเป็ด15นะโบนัส รู้เรื่องกระเบื้องล้าไปจ้ะโอ้โหโล่3ดอกเลย แล้วก็สุดท้ายก็น่าจะโล่นะครับนะ ไม่น่าจะได้ฟันต่อแล้วล่ะเพราะว่าได้ฟันมากี่ดาบแล้วนะ3ดาบแล้วนะไปจ้ะ นั่นแหละว่าแล้วอ่ะโอเครู้เรื่องครับ อ่ะสำหรับ โบนัสเป็น15นะครับนะ จบที่885บาทเลยนะ เฮ้ยเอานะแตกนะ จริงๆก็ สำหรับ ใครที่ พอใจกับตรงนี้เลิกได้แล้วนะครับ <laughs> อ่ะแต่แอดขอไปต่อครับ30ครับไปจ้ะ โอ้มาดูดิวันอาทิตย์ว่าจะเป็นยังไงนะ เฮ้ย เจอกันมาลูก เจอกันโอ้โหไม่มาว่ะ ซ้ำดิ อ๋อฮะซ้ำไปอีกที โอ้โห ขอย้ำอีกที อ้อหอ บ้าบอจริงจัง มีต่อไหมมีต่อไหมยังไม่ให้ต่อ อ่ะไม่ให้ต่อไม่เป็นไรครับขยับ 4-5 นาทีจ้ะ สามดิ โอ้โหไม่มาเลย อ่ะ15แล้วกันได้ปะ โอเครู้เรื่อง โอ้โหรู้เรื่องอย่างเงี้ย อ่ะ ไปครับ โอเคเต็มเครื่อง เย็ดแค่ องุ่นโอ้โห วาย เบรกวินเฉยเฮ้ยอ้าว ไป แอดกลับไป15แล้วกันนะจ๊ะไปครับ มาโอ้ยแหม่ไม่เต็มว่ะ เผื่อได้ไปต่อนะครับนะองุ่น โอ้ยโล่สวยๆมา มีต่อไหมจ๊ะ มีต่อไหมมีต่อไหมโอ้ยวายนิดเดียวนะครับนะ เสียดายนะนักรบลงช่องแรก ไปต่อเด้ โอ้โหซ้ำเด้ โอ้โหรู้เรื่อง30ไปทีนึง โอ้โห ขออีกที เบาเบาวิวเลยพี่น้อง จากการเอ๊ะโล เรียกผิดทีไรอย่างนี้ทุกทีเลย อ่ะ30อีกทีครับ ปาบปาบปาบมา โล ช่อง3ไม่ลง โอ้ยอ่ะ15ทีนึงครับป่ะ อ้าวยังไม่จบโอ้โหโลมาลูก ช่อง2ไม่มาด้วย ไม่มาด้วย อ่ะ แอปปัดเศษนะครับนะ พอใจที่500แล้วกันเนาะดีกว่าไปต่อแล้ว จะบอกไง ดีกว่าไปต่อแล้ว กำไรหายนะอ่ะโอเคครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแอดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นละกันนะจ๊ะ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้แอดต้องไปก่อนแล้วครับ See you bye.